Yoxi. Yoxi.
ไป <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อชิคนะคะ Little Chic Big Bike ค่ะ เพราะว่ามีคุณตาเป็นไอดอลนะคะ เพราะว่าชิคมีคุณตาเป็นไอดอล คุณตาพาขี่แต่มอแต่มอเตอร์ไซค์ซึ่งเราไม่ได้จับรถยนต์เลย น้อยมากที่จะจับรถยนต์นะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือเห็นพี่บุ๋มปนัดดาเป็นไอดอลค่ะ ตอนนั้นเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมพี่บุ๋มเขาขี่ได้อะเขาเจ๋งจังเขาเป็นผู้หญิง แต่ว่าเราก็แบบเอ้ย เราตัวเล็กมากเราจะขี่ได้ไหม พอมีโอกาสได้มาจับก็ชอบยิ่งชอบมากขึ้นเลย เป็นคนชอบขับรถแบบเที่ยวค่ะ เที่ยวในที่นี้ก็คือแบบว่า meeting อะไรอย่างเงี้ยไปแบบตอนเย็นร้านนมอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเป็นคนชอบแบบว่า เวลาในเมืองอ่ะมีการจัดเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยชอบไปถ่ายไฟชอบไปดูอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันสวย แต่ออกทริปเราก็ชอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสออกแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ ส่วนสูงอีกแล้วโหยคำถามเนี้ยไม่เคยหมดไปเลยนะ จริงๆแฮชแท็กเราก็เขียน แต่เราจะบอกว่าส่วนสูงเราอะร้อยห้าสิบสี่คือร้อยห้าสิบสี่จริงๆนะ ดูตัวด้วยแค่นี้เอง ที่มีเป็นของตัวเองคันแรกเลยนี่เลยค่ะ หกห้าศูนย์ นะคะ หกห้าศูนย์ อาร์ ส่วนคันที่สองก็จะมีคันนี้ S พัน นี่แหละค่ะ คันนี้ตั้งชื่อแล้ว แต่คันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อ <laughs> คือคันนี้นะคะ ชื่อว่า Base นะคะ ตั้งชื่อแล้วนะคะ แบบตอนนั้นที่เราตั้งเพราะเรารู้สึกว่าตอนที่เราสร้างเรามีทุกอย่างเรามีพร้อมเขานะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ก็ยังไม่ตั้งแต่ก็คิดไว้อยู่นะคะ ก็หาชื่อที่เหมาะสมอยู่นะคะ ก็กำลังคิดๆอยู่นะคะ S พัน อย่าเพิ่งน้อยใจเราลูก <laughs> คือจริงๆ คือเขาก็อยู่ในลำดับในใจเราแต่เรามีความลังเลกับอีกค่ายหนึ่งค่ะ ค่ายสีแดงนะทุกคนอาจจะไปดูได้นะคะ ดูใช่ไหม ค่ายสีแดงซึ่งเราอ่ะไปเห็น วี ทู สวยมาก สวยแล้วเราชอบเราปิ๊งเลยสะดุดตาแบบนี่ต้องได้แหละ แต่ตอนนั้นนะคะ คือรถยังไม่มีใช่ไหมคะ รถอ่าเขายังไม่ประกอบ แล้วก็คือตอนนั้นโรงงงโรงงานเขาปิดเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้แล้วเราก็เลยไปลองดูนะคะ คือเหมือนพอไปลองแล้วรู้สึกว่ามันมันเหมือนมันไม่ใช่อ่ะ แต่เราชอบมากเลยนะ ในใจเราอะชอบมากตอนแรกอ่ะ แต่พอเราเลยไปปรึกษาเพื่อนนะคะ ที่ขี่ดูคาติค่ายนี้นะคะ ค่ายแดง ก็เขาก็ให้คำแนะนำว่าเออนู่นนี่นั่นเป็นยังไง แล้วเราเราเราก็ว่าเออเนี่ยเราจะอัพแต่ว่าเราไม่รู้จะไปตัวไหนดี S พันหรออะไรเงี้ย อืม เราก็ไปลองดูแล้วเรารู้สึกว่าพอเราไปลองอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เราไปแบบไปไปมองยืนมองเขาอะเรารู้สึกว่าเออ ใช่ มันต้อง S พัน แล้วแหละ <laughs> อะไรก็เลยได้ คันนี้มาค่ะ ก็เริ่มจากคันนี้ก่อนเนาะ พี่ใหญ่นี้ก็คือเขาจะแต่งก็คือจะมีเป็นชิวหน้าท้ายสั้นนะคะ แล้วก็ท่อเปิดเอานะคะ แล้วก็ แต่งมาอีกก็จะมีมีแค่นี้นะคะ แล้วก็มีเบาะค่ะ เบาะของเลนไลน์นะคะ ประมาณนะคะ มีแค่นี้ค่ะ อันนี้จะแต่งแบบนิดเดียว เพราะว่าเราอยากแบบให้เดิมๆ เพราะเราคันนี้เราชอบเขาแบบในสไตล์เขาแบบเดิมๆอยู่แล้วนะคะ ส่วน S พัน คันนี้นะคะ ชิคก็จะแต่งก็จะมี ท่อนะคะ แล้วก็มีเบาะนะคะเลสไลน์เหมือนกันนะคะ เอ่อแล้วก็จะเป็นกาดหม้อน้ำ แล้วก็แข้งเนี่ยค่ะข้างเครื่องเนี่ยค่ะทุกคน แล้วก็เอ่ออะไรอีกอะ ท้ายสั้นนะคะ การลอยนะคะ หน้าถัง ถ้าอนาคตอะอาจจะเปลี่ยนสไตล์ไปเลยก็ได้ อาจจะแบบเรามองนะว่า ไม่ฮาร์เลย์ไม่ใช่ท้าย ไม่ใช่ทาง ไม่ใช่ ยิ่งไม่ใช่ท้ายเลย เธอเอาคันที่มันชั้นที่ฉันขาขึ้นถึงง่ายๆหน่อยสิ เอออาจจะคันเล็กๆ หรือ ซี ซี drop ลง ซี ซี เล็กลงก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นขี่แบบ ทรงแบบสบายๆอะค่ะ เออ ตอนนี้ก็คือเริ่มปวดหลังแล้ว เป็นคนทุกที่อยู่ที่ไหนก็เป็นคน อ่ะ เป็นคนขอนแก่นค่ะ โอ้ทำหลายอย่างเลยชอบชอบหลายอย่างเลยค่ะ ชอบกิน
เอาเอาสำเนียงปกติ
อ๋อสำเนียงปกติโทษโทษโทษ มันลั่นมันลั่น ก็ชอบชอบชอบทำอาหารก็ชอบนะ แต่ไม่ค่อยได้ทำนะคะ ชอบอ่าหลักๆเลยงานเหล็กก็จะเป็นชอบทำเซเว่นอีเลฟเว่นเราคิดภาพในหัวเลยว่าเซเว่นจะมาพอดีที่เราสัมภาษณ์ เอาไว้นู่นก่อนก็ได้
อันนี้คือแบบโน
คือจริงชอบถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแต่ไม่ค่อยได้ถ่าย ไม่ <laughs> ต้องชวน <laughs> ละเล่นละเล่นเชิญได้อ่าก็ชอบถ่ายภาพอะค่ะแบบ หลักๆเลยจะเป็น GoPro นะคะ เมื่อก่อนใช้ GoPro เจ็ด ซึ่ง GoPro เจ็ด dead air ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ใช้หนักหน่วงมากสภาพแบบ โอ้ คือไม่รู้ว่ากินพลังงานในในกล้องเยอะแค่ไหนคือบวมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แต่ปัจจุบันนะคะ ก็จะใช้เป็นแปดกับเก้าแล้วค่ะ หลักๆจะใช้เป็น GoPro เลยนะคะ ที่ถ่ายถ่ายคลิปแล้วตัดคลิปบ่อยสุดจะเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าถ้าไปทำแบบ vlog หรือไม่ได้พก GoPro ไป ก็จะเน้นเป็นโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยค่ะ iPhone อย่างเงี้ยค่ะ ไมค์อ๋อไมค์ที่ใช้ ไมค์จะเป็นจะเป็น Boya ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่นานมากแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันนี้มีผลิตไหมคะ เป็น Boya Wireless นะคะ ดับเบิลยู เอ็ม ทู อะไร ดับเบิลยู เอ็ม ทู วัน นี่แหละค่ะ แต่ชิคจะใช้เป็นตัวนี้นะ แค่สายมันมานะคะ ไม่ได้ใช้ตัว wireless เพราะว่าเคยใช้ตัว wireless แล้วมันไม่เสถียร จะใช้แค่นี้ค่ะ ไมค์ ช่องทางในการติดตามนะคะ ทุกคนก็ฝากกด sub กดไลค์กดติดตามตึ้ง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 ด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็คือมี Channel นะคะ YouTube นะคะ Little Chic Big Bike นะคะ แล้วก็ TikTok Little Chic นะคะ แล้วก็ Facebook Instagram ก็ Little Chic เช่นกันค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ โอ้หมายถึงพัดลมใช่ไหม มุกเก่าแต่ก็ยังเล่นนะ <laughs> ยัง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 มั้งยังยังไม่มีแฟนนะคะ ยังไม่มีนะคะ <laughs> ยังค่ะ ยังจริง ๆนะคะ ไม่มีมั้งตัดมั้งออกไปค่ะ จะบอกว่าถ้าใครอ่ะอยากฟังเสียง S พันเราอะนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอชม part หน้าแล้วกันเพราะ part นี้ยังไม่จบ รอชม อี พี ต่อไปเลยนะ ทุกคนรอได้เลยนะคะ อี พี ต่อไปแน่นอนทุกคนจะได้เห็นชัดแน่เลย แล้วที่สำคัญเลยนะสำหรับใครนะคะ ที่มีคอมเมนต์คำถามข้อสงสัย เราจะมี อี พี ต่อนะคะ ถ้าเกิน ห้าสิบคำถาม หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนจะคอมเมนต์หลายๆคำถามเข้ามานะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณมูหลายๆเด้อที่มาเบิ่งนะ อย่าลืมกด sub กดติดตามซองเนน้ำเด้อซองอ่าโฟสไตล์เด้อฟังไอ้พูดไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> ขอบคุณมากทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็รับชมกัน ถ้าใครอยากดู part ต่อไปเรามีให้ชมแน่ๆเลยแต่รอดู อี พี หน้านะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนตากล้องไม่ให้ไปกินข้าวก็จะไปกินแล้วไม่ไหวหิวอขอพักแล้ววาร์ปแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ กิ้งๆสั่นกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะคะ หวังว่าจะได้เจอทุกคนใน อี พี หน้าอีกนะคะ เดี๋ยวก็จะมาตอบคำถามทุกคนนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย โมโหตากล้องแล้วนะ จะลากโต๊ะไปหาตากล้อง ทาราดำทำทำอ้าว ไม่ได้กดอัดเหรอ อ้าว เชล ทำไมทำอย่างนี้
เราเล่น
จบกันตรงนี้ ดีกว่า